เสาปูนนะครับ เสาปูนอ่าวหนอง เป็นเสาสัญญาณเดินเรือ นี่วันนี้จะมาลอง เป็ดโศก ใช้เหยื่อหลัด ดูครับบนเสาปูนลมค่อนข้างแรง ปลาใหญ่ก็ต้องทำใจ โอ้โหดึงครับดึง ปลาเล็กดึงอีกแล้วครับ มาแล้วครับ อุ๊บ มาแล้วครับกระมง ตัวสวยๆครับกระมง ครับวันนี้แต่ต้องมารักษาความสะอาดให้เขา อีกแล้วครับช่างอุ้ม ชอบมากครับปักกับปลากับปักเป้า ของโปรดของเขาเลยแหละ ไม่ว่าตกที่ไหนหมายไหน เขาจองครับ ปลาปักกระเป้า อีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับอีกแล้วครับ ปลานี้ครับเบอร์เป้าของช่างอุ้มเลยครับ แน่นอนครับ อุตส่าห์มาถึงกลางทะเล พี่เป้ายังจะตามมากินอีกครับ โอ้โห มันลุ้นของช่างอูมครับโอ้โหอีกแล้วครับท่านปักเป้าอีกแล้วครับท่าน
โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่มือ ว่าไงครับช่างอูมว่าไงครับว่าไงครับ โอ้โห ว่างตัวนี้ โอ้โห โอ้โหดูสีหน้าครับ โอ้โห นี่ครับเซียนปลาปักเป้า ปลาเยอะมากนะครับแต่บอกว่า ไม่มากมายครับ แค่บรรยากาศก็อิ่มแล้ว จะบอกว่าร้อนไม่ร้อนเลย โอ้เดี๋ยวเราปล่อยดีกว่าครับ คงต้องปล่อยครับตัวนี้กินไม่ได้หรือกินได้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ไม่น่าจะกิน ผลงานครับ ผลงานวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว นะครับมาสนุกกันครับ วันหยุดวันว่าง ผลงานของเราวันนี้ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ โอเค เรือมารับแล้วครับเราจะกลับกันแล้ว ช่างวูมกับเก็บของ
มิดนี่
นะ เราจะกลับกันแล้วเรือมารับแล้วครับ ไม่สำเร็จครับวันนี้ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ ไปแค่นี้ครับ นี่มาตรงนี้ดูดี หนึ่งสองสอง